ทำยังไงคะพอตอนอกหักจะไม่กินล้างผลาญ
โอ้ยปัญหานี้เกิดขึ้นเยอะ แต่บางคนต่างกันคือตอนอกหักแล้วบางคนจะกินไม่ลงเลย บางคนก็คือกินมากกว่าเดิม ซึ่งนี่คืออยู่ในกรณีกินมากกว่าเดิมนะ <laughs> อย่างแรกเลยคือเราจะต้องเข้าใจก่อนว่าการหิวเนี่ยมันเป็นการหิวเพราะอารมณ์ เหมือนที่บอกใน อี พี ที่แล้วนะครับว่ามันไม่ได้หิวจริง บางทีเรากินอิ่มแล้วแหละ แต่ร่างกายมันก็อยากของหวานอีก เพราะว่ามันเอามาเติมฮอร์โมนส่วนที่ขาดนั่นเอง สองก็คือเราจะต้องหากิจกรรมอื่นที่ทำให้ร่างกายหลั่งโดปามีนได้โดยที่ไม่ต้องกิน เช่น การเดินนะครับอย่างต่อเนื่องประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที ออกกำลังกายนะครับก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่งโดปามีนมาทดแทนตรงส่วนนี้ได้ จะทำให้เราเศร้าน้อยลงแล้วก็มีความสุขมากขึ้นจะได้ไม่ต้องกิน สาม ถ้าต้องกินจริงๆ ให้เปลี่ยนมื้ออาหารให้เป็นโปรตีน เช่นไข่ตุ๋นนะครับนมถั่วเหลืองหรือว่าอกไก่ต่างๆนะครับที่เป็นโปรตีนเพื่อให้ร่างกายได้อิ่มนาน เพราะได้กินของหวานน่ะมันมีความสุขฉาบฉวย สุดท้ายก็หิวอีกอยู่ดี ข้อต่อมานะครับตั้งกฎกับตัวเองง่ายๆว่าเราจะไม่กินขนม อย่างแรกเลยคือ ไม่ต้องซื้อของขนมเข้าบ้าน หรือว่าจัดบ้านใหม่อย่าเห็นขนมง่าย เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหิวน่ะชอบเดินไปตู้เย็นก็จะหยิบขนมหยิบของหวานมากิน มันจะเป็นพฤติกรรมปกติของสมองเลยดังนั้นอย่าซื้อมาก็จะได้ไม่กิน นอกจากนี้นะคะการหากิจกรรมอื่นๆทำนะครับเช่นการถักโครเชต์นะคะหรือว่าเล่นเกมต่างๆ มือไม่ว่างเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้โฟกัสเรื่องการกิน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์มือว่างเนี่ยก็ชอบไปหยิบนู่นจับนี่มา เราก็จะกินเยอะ และข้อสุดท้ายให้ใจดีกับตัวเอง
Okay.
พอตอนที่เราเนี่ยมากล่าวโทษตัวเองอีกว่าทำไมคุมอาหารไม่ได้อะไรแบบนี้ยิ่งการทับถมตัวเองไปกันใหญ่ยิ่งเศร้ายิ่งกินเยอะ ดังนั้นถึงแม้ว่าบางวันเราจะหลุดบ้างอะไรบ้าง ก็ให้ใจดีกับตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกวันพรุ่งนี้เริ่มใหม่ทำใหม่ได้ เมื่อร่างกายเราเริ่มปรับจูนสู่สภาพอารมณ์ปกติแล้ว มันก็จะทำให้เราเนี่ยกินได้น้อยลงนะครับดังนั้นก็ใจดีกับตัวเองให้มากๆนะครับ